เวลาดูหนังเคยเห็นแบบนี้ไหมครับ แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ด้วย อยากรู้ไหมครับว่าพวกเธอเป็นใคร อากาศประเทศไทยสมัยนี้เป็นที่ประจักษ์ยิ่งนัก ว่าร้อนราวกับสยามประเทศและดวงอาทิตย์นั้น อยู่ห่างกันเพียงชั่วเคี้ยวหมากแหลก ยามลมพัดมาที สายลมก็เย็นฉ่ำราวกับออกมาจากหม้ออบลมร้อนก็มีปาน เดินออกจากบ้านไปหน้าปากซอยไม่ทันไร ฮีสโตรกจะมาเยือนกันเลยทีเดียวครับ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่ชาวไทยไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใด ต่างก็มีวิธีคลายร้อนในรูปแบบต่างๆ ทั้งท่องเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศ ลงเล่นน้ำ หาอาหารหรือของเย็นๆรับประทานคลายร้อน ถ้าจะ hardcore กว่านั้น ก็ต้องเอาน้ำแข็งมาถูหลังสักหน่อย แต่อย่าลืมกำชับคนถูนะครับ ว่าน้ำแข็งหลอดไม่ใช่น้ำแข็งมือ เพราะแผ่นหลังไม่ใช่ลานไอซ์สเก็ต รอยสิวก็มากมายอยู่แล้ว มาเพิ่มรอยแผลเป็นอีก เดี๋ยวจะด่างกลายเป็นแผนที่โลกกันไป แต่ความร้อนก็ไม่เคยเป็นสิ่งที่คนไทยพิสมัยไม่ว่าสำหรับยุคสมัยใด และถึงประเทศไทยจะไม่ได้ร้อนระดับแบบนี้มาตั้งแต่แรก แต่บรรพบุรุษของเราต่างสรรหาวิธีสารพัดมาแก้ร้อนกัน ตั้งแต่ปลูกเรือนโปร่งโล่งให้ลมพัดผ่านได้ กินผักหรือผลไม้ฤทธิ์เย็นช่วยดับร้อน หรือวัฒนธรรมต่างๆที่ช่วยให้เย็นกายสบายใจ อย่างเช่น ประเพณีสงกรานต์ ไปจนข้าวของเครื่องใช้แก้ร้อนอย่างพัดมือหรือโอ่งดินเผา ที่ใส่น้ำฝนเย็นฉ่ำลอยดอกมะลิหอมๆ ดื่มแล้วชื่นใจยิ่งนัก แม้แต่องค์พระมหากษัตริย์ไทยก็เช่นกันครับ ทรงมีวิธีคลายร้อนให้สบายพระองค์อยู่หลายรูปแบบ ซึ่งไม่เพียงแต่จะทำให้คลายความอบอ้าวแล้ว หากแต่ยังเป็นราชประเพณีและขนบธรรมเนียมที่ดีงาม และมีความเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เพื่อนๆเคยสังเกตในหนังกันไหมครับ หนังที่เป็นหนังสมัยอยุธยา หนังสมัยก่อน หรือว่าหนังจักรจักรวงวง ที่มีพระราชา มีพระมเหสี เวลานั่งบัลลังก์เนี่ย จะมีสาวน้อยคนหนึ่งหรือสองคน ที่จะคอยถือพัดที่มีก้านยาวๆสีทองทอง ก้านนี้แบบยาวมากๆเลยนะครับ คงนึกออกกันใช่ไหมครับ ที่จะมานั่งพับเพียบข้างๆ แล้วก็พัดแพ่แว่แพ่แว่พัดเบาๆนะครับ ซึ่งการพัดแค่นั้นเนี่ย คงไม่ได้รู้สึกถึงลมเลยมั้งครับ เพราะเคยลองพัดตัวเองแบบนั้นดู ก็ไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนกัน เราก็สงสัยว่าไม่ร้อนตายเลยเหรอ พัดเหมือนไม่พัด พัดไปก็ไม่เกิดประโยชน์อยู่ดี หรือมันพัดเพื่อเป็นพิธีไปงั้น มีบันทึกอะไรในประวัติศาสตร์ที่บอกว่าพัดไปทำไมไหมครับ แล้วจริตการนั่งพัดคือ นั่งในท่าเทพธิดา ตั้งด้ามพัดเสมอใบหน้า และพัดแบบหมุนข้อมือหนึ่งสเต็ป ปิ้ว หนึ่งรอบถ้วนโดยประมาณ ได้ซีนโดยที่ไม่ต้องมีบทบาทอะไรเลย ผ่านพาให้ผู้ชมอย่างเราๆ นั่งขำหัวเราะแบบสนุกสนานปนขำว่านางทำไปทำไม นั่นคืออะไร พัดไข่ พัดแค่นั้นจะเย็นเหรอ งานเบามาก และดูเหมือนเป็นตำแหน่งที่ไม่น่ามีความจำเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาหารายละเอียดกันครับ ว่าตำแหน่งเนี้ยมีไว้ทำไม พัดได้จริงเหรอ แล้วนางเนี่ยเป็นใครมาจากไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆของทาง channel ของเรานะครับ และนางที่ทำตำแหน่งหน้าที่พัดเพ่แว่เพ่แว่อย่างเงี้ยที่เราเห็นว่าไม่จำเป็นหรือตลกขำขันกันนะครับ ตำแหน่งเนี้ยสำคัญนะครับ เขาเรียกว่าการถวายอยู่งานพัดครับ เป็นพระราชประเพณีประการหนึ่งที่ข้าราชสำนักปฏิบัติถวายให้ทรงคลายจากอากาศร้อน พัดในพระราชสำนักก็มีหลายรูปแบบ พัดในแต่ละแบบก็มีหน้าที่การใช้งานที่แตกต่างกันไปอีกด้วย ตั้งแต่พัดโบก ซึ่งเป็นพัดใบตาลขนาดใหญ่ปิดทองมีด้ามยาวสำหรับถวายอยู่งานพัดในเวลาประทับพระราชบัลลังก์หรือพระราชยาน พัดขนนกรูปใบโพธิ์ด้ามไม้โมกมันหุ้มทองคำสำหรับถวายอยู่งานพัดในเวลาประทับพระราชอาสน์ประทับในเรือพระที่นั่ง หรือที่เป็นด้ามไม้โมกมันสำหรับถวายอยู่งานพัดในที่ประทับระโหฐานเป็นต้น พัดอีกชนิดหนึ่งที่คนไทยเคยใช้กันมาตั้งแต่สมัยก่อนคือ พัดลมชัก ซึ่งมีต้นแบบจากอินเดียเรียกว่าพังกา เป็นแผ่นผ้ายาวๆผูกกับเพดาน มีปลายเชือกสำหรับดึงให้ไกวจนเกิดลมพัดได้ เมื่อครั้งรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ใช้พัดชนิดนี้ในพระที่นั่งอัมพรสถานและพระราชวังพญาไทเหมือนกัน ต่อมาเริ่มมีพัดลมไฟฟ้าใช้แล้ว พัดลมชักแบบนี้ก็คลายความนิยมลงไปจนเลิกใช้ไปในที่สุด แต่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ยังทรงโปรดการอยู่งานพัดแบบไทยๆเช่นเคย และรับสั่งเรียกลมจากพัดลมไฟฟ้าว่าลมกระป๋อง หน้าที่ประจำอย่างหนึ่งของข้าหลวงในแต่ละตำหนักสมัยโบราณ ซึ่งมีอยู่หลายหน้าที่ เรียกว่าถวายอยู่งาน เช่น ถวายอยู่งานพระแส้ ปัดยุง ปัดแมลง ถวายอยู่งานนวด เป็นต้น การถวายอยู่งานพัดก็คือ การพัดเพื่อบรรเทาความร้อน ปฏิบัติพัดวี และจะต้องมีวิธีการบังคับลมให้ได้ลมถูกต้องกับความประสงค์ ซึ่งมีหลายกรณีนั้นไม่ใช่ง่ายเลยล่ะครับ การพัดให้คนผ่อนคลาย ช้าไปก็ไม่ดี ลมขาดตอน เบาไปก็ไม่รู้สึกอะไร จนเจ้านายอาจจะคิดว่ามีแกบนโลกใบนี้ไปเพื่ออะไร ถ้าจะพัดแบบไร้ความรู้สึกเช่นนี้ หรืออาจจะพัดแรงเหมือนพัดควันไฟ ผมเผ้าเจ้านายก็คงยุ่งเหยิงกระเซาะกระเซิงราวกับผีเพิ่งออกจากร่าง คนพัดเองก็เช่นกันนะครับ พัดช้าไปก็ง่วง พัดไวไปแทนที่จะได้ลม คนพัดนั่นแหละครับ จะเป็นลมไปซะเอง หรือท่านั่งกิริยามารยาทก็ต้องเป๊ะ เพราะจะมาหยุกหยิกพัดแล้ววางพัดแล้ววางหรือหลุกหลิกเป็นลิงเป็นค่าง เป็นอันขัดพระเนตรยิ่งนัก เจ้านายท่านจะรำคาญตาพานเอาไปโบยให้หลาบจำ ดังนั้นเขาจึงมีวิธีหัดพนักงานพัดในวังนะครับ โดยการเอาผ้าเนี่ยไปผูกไว้ ให้โบกไปโบกมาเป็นจังหวะ ไม่ให้ชายผ้าบางๆที่ใช้ฝึก ตกห้อยลงช้าไปเบาไป ถ้าชายผ้าตกก็จะโดนหยิก เร็วแรงไปชายผ้าปลิวเป็นธงกฐินก็จะโดนหยิกอีก และกิริยาท่าทางก็ต้องงดงาม ท่านั่งท่าจับพัดก็ต้องเป๊ะ ไม่ใช่ให้พัดเหยาะพัดแหยะสเปะสปะแบบในละครทีวี ก่อนที่จะถวายงานอยู่พัดให้ได้ดังที่กล่าวมานั้น จะต้องได้รับการฝึกหัดอย่างหนัก มีขั้นตอนและใช้เวลานาน เริ่มตั้งแต่การเลือกพัดที่เหมาะสมกับแรงของคนพัด แรงลมในการพัดให้พอดีที่เจ้านายท่านชอบ และสภาพดินฟ้าอากาศก็มีส่วน วันไหนร้อนอบอ้าวก็ต้องพัดแรงและถี่กว่าวันที่อากาศเย็นสบาย หรือวันไหนอากาศหนาวจะมาพัดวืดวืดก็ไม่ได้ เจ้านายท่านจะจับไข้เอา นอกจากวิธีการพัดแล้วนั้น ก็ต้องมีการรู้จักใช้พัดแต่ละชนิดด้วย เพราะถ้าเจ้านายอยู่เหย้าเฝ้าเรือน ก็ต้องเป็นพัดแบบหนึ่ง ออกไปข้างนอกก็ต้องเป็นพัดอีกแบบหนึ่ง ออกราชบัลลังก์ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เราเห็นเป็นก้านยาวๆที่เรานั่งขำหน้าสั่นกันนั่นแหละครับ ออกว่าราชการทีก็ต้องนั่งสูง เพราะพระราชบัลลังก์เนี่ยต้องอยู่สูงมากๆเลยใช่ไหมครับ คันจะพัดอย่างใกล้ชิด ก็ต้องหาที่นั่งสูงเทียมพระเจ้าแผ่นดิน ซึ่งคงจะโดนกุดหัวในข้อหาทำตัวตีตัวเสมือนท่าน ไพรอย่างเราๆก็ต้องนั่งพื้น ครั้นจะพัดให้ถึงบัลลังก์ก็ต้องใช้พัดใหญ่พัดจากพื้นขึ้นไป ถ้าจะพัดขนาดนั้นนะครับ ก็ต้องไปยืมพัดจากเจ้าแม่พัดเหล็กมาแล้วล่ะครับ ถ้าพัดก็คงจะแย่งซีนพระราชาพิลึกเลยล่ะครับ ดังนั้นเขาเลยต้องออกแบบพัดให้มีก้านยาวๆ และทำได้เพียงหมุนข้อมือให้เกิดลมเท่านั้น ไม่สามารถบังคับความแรงของลมได้เลย พัดแบบนั้นจึงมีแรงลมเพียงหนึ่งสปีดเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับ การถวายงานอยู่พัดจึงเป็นเรื่องยาก และไม่ถือเป็นงานที่สบายนะครับ เพราะต้องนั่งอยู่ยาวๆเลยครับ จะยุกยิกเลยก็ไม่ได้ ต้องอดทนสูง และมีความเข้าใจในงานมากๆเลยล่ะครับ ถือเป็นศาสตร์ที่ต้องใช้ความเฉลียวฉลาดและละเอียดถี่ถ้วนมากๆเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆแล้ว สมัยก่อนอากาศไม่ร้อนเท่าสมัยนี้ เมื่อก่อนร่มรื่น ไปไหนมีร่มไม้บังแดด มลพิษน้อย ที่ทาสหรือบ่าวไพร่จัดให้เจ้านายชั้นสูง ก็พัดไล่แมลงต่างๆ ไม่ให้มาไต่ตอมหูตาจมูกปาก หรือกลิ่นไม่พึงประสงค์ที่ลอยออกมา ไม่ได้พัดเพื่อให้เย็นอย่างเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับชนชั้นสูง มันก็กลายเป็นเครื่องประดับได้ด้วยในสมัยก่อน ก็พัดเอาฟังก์ชันด้วยจริงๆนั่นแหละครับ คือพัดให้ท่านเย็น พัดไล่แมลง เป็นเครื่องประดับเกียรติยศอีกทางหนึ่ง พอพัดแค่นั้นน่ะ มันไม่ทำเอาเย็นหรอกครับ ถ้าท่านร้อนเนี่ย ท่านก็ต้องดุบ่าวให้พัดให้แรงๆให้เย็นๆอยู่แล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยการเป็นนางพัดหรือนางพัดวีอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นหน้าที่ที่สำคัญมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ที่ต้องฝึกฝนอย่างหนักเลยทีเดียวกว่าจะเป็นได้ไม่ใช่ลูกตาสีตาสาอีแก้วอีคำที่ไหนก็จะมาเป็นได้นะครับพัดพูวืบพูวืบพัดไปพัดมาหลับเอาได้นะครับหรือว่าพัดแรงลมไม่มีเลยลีลาไม่สง่างามก็ไม่ได้นะครับ เห็นหรือยังครับว่าตำแหน่งนี้สำคัญเลยทีเดียวนะครับ ต่อไปถ้าเห็นนางพัดในหนังเรื่องไหนเราก็ต้องเห็นใจนางด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกข้อมูลที่ถูกต้องด้วยนะครับว่านางพัดแบบนั้นน่ะไม่ได้พัดเอาขำเอาฮานะครับพัดเอางานเอาการจริงๆเลยล่ะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหรือท่านใดที่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับครั้งหน้าถ้าผมมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจผมก็จะนำมาเล่าให้ฟังอีกนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ